ครับ สวัสดีครับ พาลูกปลูกป่าครับ วันนี้เราพามาดูดอกผักหวานป่ากันนะครับพอดีมีคนสงสัยถามมานะครับ ว่าดอกผักหวานป่าตัวผู้กับตัวเมียมันต่างกันยังไง อันนี้เรามาให้ดูใกล้ๆครับ อันนี้เป็นดอกของต้นตัวเมียครับ ปีแล้วนี้ติดลูกดอกเต็มต้นเลยครับ ติดติดดอกแล้วก็ลูกเต็มต้น นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่ครับ นี่ ยอดมันก็จะสวยงามดีครับ เขียว ยังเพิ่งเก็บไปแล้วเหลือยอดอ่อนๆอยู่หน่อยหนึ่งยังเก็บไม่หมดครับ อ่าก็มีต้นตัวเมียอยู่ ไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นตัวผู้ เดี๋ยวมาดูว่าต้นตัวผู้ดอกมันจะเป็นยังไง อันนี้ต้นเล็กๆครับ แต่อายุมันน่าจะได้ละ ถามว่าใหญ่แค่ไหน น้อยกว่านิ้วโป้ผมครับ เล็กมาก แต่ว่าดอกเต็มเลยครับ นะครับ ดอกตัวผู้ ดูกันชัดๆครับ ดอกตัวผู้ นี่ครับ นี่ดอกตัวผู้ครับนี่เป็นอย่างนี้ มันจะต่างกัน ตัวนี้จะสีเขียวเข้มกว่า แต่ว่าดอกตัวเมียจะเขียวอ่อนๆหน่อย นะ ติดเต็ม โอเค แล้วก็ มาดู ถ้ามัน เราไม่เก็บกินเนี่ย ปล่อยไว้สักพัก ดอกมันก็จะ ร่วง เดี๋ยว มาดูครับ นี่ครับ นี่ นี่ฮะ แตกต่างกันเลย เนี่ยตัวผู้ เกสรดอกมันก็จะค่อยร่วงไป เนี่ย ร่วงไปแล้ว ถ้าไม่ได้เก็บ มันก็จะบานออกแล้วก็ร่วงไปครับ บานแล้วก็ร่วง นี่ไม่ได้เก็บไม่หมด นี่มาดูว่าดอกดอกตูมกับดอกบานน่าช่อใกล้ๆกันครับ อืม อันนี้ อันนี้ดอกตูมๆดอกบานละ จะถามว่า มันติดลูกไหมตัวผู้ไม่ค่อยติดลูกบางคนบอกว่า มันเป็นต้น กระเทย มันสามารถติดลูกได้แต่มันติดแต่มันไม่ค่อยเยอะครับ นี่มันก็มีติดเหมือนกันเออนี่เจอแล้ว เนี่ยเริ่มติดลูกแล้ว แต่ลูกมันติดอยู่แบบนี้ครับ ติดไม่เยอะแต่ถ้าเป็นต้นตัวเมียจะติดเต็มเป็นพวงเลยเป็นพวงเหมือนองุ่นเลยครับ นี่ครับต้น ต้นนี้ก็ติดปีที่แล้วก็ติดลูกสองลูก แต่ส่วนต้นนี้ติดเยอะครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพาลูกปลูกป่าเลยครับ เดี๋ยวตอน มันโตกว่านี้หรือว่าติดลูกติด ติดลูกออกมาแล้วผมจะทำให้ดูครับ แล้วก็มีวิธีเพาะผักหวานวิธีขยายพันธุ์ผักหวานด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ พาลูกปลูกป่าครับ